โอเคมามีปาฏิหาริย์หรือเปล่าเพื่อน4 free spin สุดท้ายโอ้โห ตัวคูณมาเรียงแถวกันเลยนะมึง ซูชิมาดอกนี้312ยังไงเพื่อนดอกนี้โอ้โห ล่อไป 9,300 ไอ้เหี้ย มาดิ บอกแล้วต้องมีปาฏิหาริย์นะฮะ เป็นไง โอเคผมก็กลับสวัสดีท่านเลยนะผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง PSK นะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ที่ตัวเกมแมวนรกของค่าย PG นั่นเองนะฮะวันนี้ทุนมาแค่ 3,068 บาทนะครับมาดูกันว่าแมวนรกนี้วันนี้จะแจกให้ผมหรือเปล่านะท่านผู้ชมแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยละกันนะท่านผู้ชม มา เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะซื้อ free spin ไปเลยละกันนะครับ ซื้อดีไหมวะ ทำไมทุนกูมันน้อยจัง เย้โห มาซื้อในราคาซื้อในเบ็ด30ละกัน ไม่รู้ราคาดิมันเท่าไหร่วะลืมดู แต่ซื้อไปอย่างรวดเร็วนะฮะ <laughs> เย็ดเคมาดิเจมาเปิดหัวถือว่าสวยท่านผู้ชม มามันก็ได้อยู่แหละ แต่ก็ต้องเรื่อยๆนะครับอย่าใจร้อนครับผม โอเค สวย ไหลหรือเปล่าท่านผู้ชมไม่ไหลนะฮะได้แค่ตัวคูณว่ะ มาพัดมาดอกนี้ยังไง24คูณ14ไปไหลอีกครับท่านผู้ชม มายาวๆ840ครับผมยังไม่หยุดอีกเพื่อน มาดิ เงินรางวัลก้อนโตไปได้มา 1,281 บาทนะฮะ ยาวๆครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับจังหวะนี้ไม่384 บาทครับผมโอ้โหไม่ต่อนะฮะไม่เป็นไรเพื่อนตอนนี้บวกมาแล้ว 1,701 บาทนะฮะตามทุนอยู่ตอนนี้นะครับผม ไม่ต้องรีบทุกคนเหลืออีก3 free spin นะครับมีโอกาสอยู่ที่จะได้ทุนคืนนะฮะ มา คูณ22ไปแล้วเอาหน่อยเพื่อน รอบนี้ขาดทุนนะครับ ไม่เป็นไรยังเหลืออีก 2,500 บาทนะครับน่าจะมีโอกาสที่จะได้ทุนคืนแล้วก็กำไรมาด้วยนะ โอเคปั่นไปก่อนแล้วกัน ลบอันเก่าออกทุนมาคูณ2ไป6 บาทนะครับผมโอ้โหเหลือเชื่อ ซื้อไปเลย 2,250 เปิดหัวเพื่อนยังไงเงียบกริบ เปิดที่2มาโอ้โห ฟรีไปดิ พัดมารอบนี้ยังไงคูณ10ไปโอ้โห450จังหวะนี้ จบไปที่เรียบร้อย <laughs> จบไปที่450นะทุกคน ยังไงเพื่อน เบิ้มไปอีก48บาทครับท่านผู้ชม เอาหน่อยดิวะเหลือแค่3 free spin เองว่ะ จะจบแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ก็เคแถว2ไม่มา1รอบสุดท้ายยังไง ขออะไรยาวๆเพื่อน702บาทครับท่านผู้ชมโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตมาดิ702บาทครับผม แม่น่าจะได้ซื้ออีกรอบแน่นอนผมว่าเนี่ย เรียบร้อย ขาดทุนอีกเหมือนเคย เย็ดเค มา เหลือ 1,400 สุดท้ายแล้วครับผมซื้อไปเลย750บาททุกคน เปิดหัวก็เงียบเลย เงียบไปอีกครับผม เคมารอบนี้40ครับผมเจมาอีก20เองเหรอเพื่อน ยังไงครับทุกคนเคมาสวย48บาทครับท่านผู้ชมเจอีก12บาท โอ้โห ตอนนี้ก็บวกไปแล้วนะครับ120บาททุกคนโอ้โหเฮียอย่างเกลือเลยวันนี้ ไม่น่าจะรอดซะละ มายังไงเพื่อน คอนโหนหน่อยดี โอ้โห132บาทนะครับผม โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มาทั้งหมด252บาทนะท่านผู้ชม อ่ะก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคซื้อรอบสุดท้ายแล้วกัน หมดเรียบร้อยนะฮะทุน 3,000 เหลือแค่197บาท
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want,
เคมามีปาฏิหาริย์หรือเปล่าเพื่อน
Made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute.
4 free spin สุดท้ายโอ้โห ตัวคูณมาเรียงแถวกันเลยนะมึง ซูชิมาดอกนี้312ยังไงเพื่อนดอกนี้โอ้โห รอไป 9,300 ไอ้เหี้ย มาดิ บอกแล้วต้องมีปาฏิหาริย์นะฮะ เป็นไง รอบเดียวคุ้ม 9,672 บาททุกคน โคตรเอา มาขออีกยังไงถึงหมื่นหรือเปล่า ลีกไม่กี่บาทเพื่อนยังไง วันนี้น่าจะได้กำไร 7,000 กว่าบาทนะฮะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะวันนี้ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มาทั้งหมดเท่าไหร่รอบสุดท้ายเนี่ย 9,828 บาทนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ